ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ตอน หลวงตาพรชัยเคราเหล็ก ทายาทธรรมหลวงปู่สวง พระเหนือโลกอีกท่านหนึ่ง ที่เป็นทายาทธรรมของหลวงปู่สวง ผู้วิเศษแห่งภูตะแบง ที่ปฏิบัติตน เฉกเช่นหลวงปู่สวง ชอบสันโดษ ออกธุดงค์ตามป่าเขา ท่านคือ หลวงตาพรชัยพุทธสาโร หรือที่ศิษยานุศิษย์เรียกท่านว่า หลวงตาชัยคราวเหล็ก หรือ หลวงปู่พรชัยคราวเพชร ทุกคนที่พบเห็นหลวงตาชัย จะรู้สึกว่าท่าน ไม่เหมือนสมณเพศทั่วไป ที่เราเราเห็นกัน ด้วยเคราที่ยาวจรดหน้าอก ซึ่งท่านไม่เคยตัดเลย ตั้งแต่บรรพชาเป็นภิกษุสงฆ์ ทั้งนี้ด้วยเหตุที่ว่า ก่อนที่ท่านจะบวช ได้มีเสียงลึกลับของครูบาอาจารย์มาสั่งว่า ถึงเวลาเจ้าต้องบวชแล้ว แต่ต้องไม่ปรงหนวดเครา ให้ปฏิบัติตนแบบสัจจังบังบท หรือฤาษีนั่นเอง หลวงตาชัยเอง เคยตั้งจิตอธิษฐานอยู่ครั้งหนึ่ง เนื่องจากคิดจะตัดเคราว่า หากครูบาอาจารย์ที่เป็นพระฤาษี ต้องการให้ท่านไว้ก็ขอให้เกิดเหตุอัศจรรย์ปรากฏ หลังจากนั้นไม่นานนัก ประมาณหนึ่งเดือน ปรากฏว่า เคราของหลวงตา ได้มัดรวมกันเอง จนเป็นดั่งที่เห็นกันในทุกวันนี้ หลังจากหลวงตาได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว ก็ได้ออกธุดงค์ร้อนแรมไปปฏิบัติถึงภูตะแบง ซึ่งใครๆก็รู้ว่าที่ภูตะแบง เป็นดินแดนพระเวทวิทยาคมของกัมพูชา ที่บรรดาผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายมุ่งที่จะไปปฏิบัติธรรม และประลองวิชากัน โดยเฉพาะบรรดานักพรตนักบวชและฤาษี ในขณะที่หลวงตาปฏิบัติธรรมอยู่นั้น ได้มีปู่ฤาษีผมยาวท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ท่านได้มาสอนการปฏิบัติธรรมให้แก่ท่าน โดยมาแต่เสียงให้ได้ยิน แต่ไม่เห็นตัวเลย จนกระทั่งถึงเวลาอันสมควรแล้ว หลวงตาจึงออกเดินธุดงค์กลับสู่เขตแดนไทย ในระหว่างนั้นเอง หลวงตา ก็ได้ยินเรื่องราวของหลวงปู่สวงว่า ท่านเป็นพระที่มีวัดปฏิบัติที่ไม่ธรรมดาเหมือนกับพระภิกษุทั่วไป อีกทั้งยังรู้สึกว่า มีปฏิปทาที่คล้ายๆกันกับท่าน จึงออกสืบเสาะแสวงหา จนรู้ว่าหลวงปู่สวงอยู่ที่ไหน จึงได้เดินทางไปกราบนมัสการหลวงปู่สวง เมื่อครั้นได้พบกับหลวงปู่สวง ก็ได้มีการสนทนาธรรมกัน และในครั้งนั้น หลวงปู่สวงก็ได้ตักข้าวพร้อมไข่ต้ม ยื่นให้หลวงตาฉัน หลวงตารับมาด้วยความรู้สึกว่าปลื้มปิติในใจเป็นอย่างมาก และได้ฉันจนหมดจาน พอหมด หลวงปู่ก็ตักให้ใหม่อีกจนอิ่ม หลังจากที่ได้กราบหลวงปู่ตามที่ตั้งใจแล้ว จึงได้เดินทางมาพำนักที่ริมเชิงเขาถ้ำน้ำย้อย และในช่วงที่หลวงตาอยู่ที่เขาถ้ำน้ำย้อยนี้ หลวงปู่สวงจะแวะมาสอนธรรม มาเยี่ยมเยือนสนทนาธรรม กับหลวงตาอยู่เรื่อยๆ ต่อมา หลวงตาเริ่มสร้างกุฏิเล็กๆเอาไว้พำนักปฏิบัติธรรม จนเริ่มมีชาวบ้านรู้จักหลวงตามากขึ้น อาจจะด้วยหลวงตา เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และช่วยสงเคราะห์เมตตาคนที่ตกทุกข์ได้ยาก มีอยู่ครั้งหนึ่ง หลวงตาได้สร้างช้างเผือกงาเขียว ช้างคู่บารมี ที่รักษาดูแลหลวงตา ในขณะที่กำลังจะทำพิธีบวงสรวงอยู่นั้น จู่ๆหลวงปู่สวงก็เดินทางมาในพิธี โดยหลวงตาเองก็ไม่ได้ไปบอกกล่าวนิมนต์หลวงปู่สวงมาก่อนเลย จึงเป็นที่อัศจรรย์แก่ญาติโยมศิษยานุศิษย์ที่มาร่วมพิธีในวันนั้นเป็นอย่างมาก จากนั้น หลวงปู่สวง ให้ไปตัดหวายขนาดเท่าหัวแม่มือ มาอุดในท้องช้าง ต่อมา หวายที่หลวงปู่สวงให้นำไปอุดในท้องช้างไว้ก็ทะลุออกมา หลวงตาจึงได้นำมาตัดแบ่งให้ญาติโยมจนหมด และที่สำคัญ หลวงปู่สวง ท่านจะชอบให้หลวงตาสวดบาลีภาษาเขมรให้ฟังทุกครั้งที่ได้พบเจอกัน
สัมบา กำแพงตึก กำแพงปิกเงยกำแพงแก้วตึง พิเพกเปรียมคอร ปะเลียงเรียก สลอยสลอยเครียดเรียสมยืนอยู่ทรงเวียงชนาย กา เท กาเกิดจำเกิดรวมเน ตีโตยชนาย
มีอยู่ครั้งหนึ่งในช่วงหน้าร้อน หลวงปู่สวงก็มาเยี่ยมหลวงตาเหมือนกับทุกๆครั้ง แต่ในครั้งนี้ หลวงปู่สวง ได้บอกให้หลวงตาไปตักน้ำมาเก้าถัง หลวงตาก็ไปตักน้ำเพื่อจะส่งน้ำให้ พอหลวงตาส่งน้ำให้หลวงปู่สวงยังไม่ทันเสร็จเรียบร้อยดี หลวงปู่สวงก็สั่งให้หลวงตามานั่งบ้าง แล้วหลวงปู่สวง ก็สวดบริกรรมคาถา จากนั้น ก็ตักน้ำเทอาบให้หลวงตา จนหลวงตาเปียกหมด เหมือนกับว่า จะอุปถากหลวงตาที่ส่งน้ำให้ หลวงปู่จึงส่งน้ำกลับบ้าง หลวงตาได้เล่าถึงวิชาผ้าประเจียดให้ฟังว่า มีวิชาหนึ่งที่เขียนอักขระเลขยันต์ลงในผ้า และเอาผ้ายันผืนนั้นมาโพกหัว มีแค่ผืนเดียวก็สามารถคุ้มครองได้หลายคน สมมุติว่ามีคนอยู่ห้าคน แต่มีผ้ายันอยู่แค่ผืนหนึ่ง ให้นำผ้ายันผืนนั้นไปโพกคนแรกเอาไว้ แล้วคนที่เหลือก็แค่จับมือต่อๆกันไป ก็สามารถเดินฝ่าดงระเบิดได้อย่างปลอดภัย วิชานี้ หลวงตาท่านเคยลองในสมัยเดินธุดงค์ไปกัมพูชามาแล้ว ภาวนาคาถานี้ฝ่าดงระเบิด ฝ่าทหารเขมร ซึ่งในสมัยนี้ หลวงตายังไม่ทำให้ใคร เนื่องด้วยในสมัยนี้ไม่มีศึกสงครามแล้ว และหลวงตาก็ยังสำเร็จวิชาพิชัยสงครามอีกด้วย เมื่อมีโอกาสอันสมควร ก็จะได้นำมาใช้อนุเคราะห์สงเคราะห์ลูกศิษย์ลูกหาตามเหตุตามปัจจัย ก็ด้วยเรื่องตำนานพิชัยสงครามนี้ มีอุปเทศสนเท่มากมาย เปรียบเสมือนกับฝอยท่วมหลังช้าง ใช้ได้สารพัด กำจัดบังบดป้องกันเมตตา แต่ขอให้นำไปใช้ในทางที่ก่อประโยชน์ ปัจจุบันนี้หลวงตายังคงปฏิบัติตนสมถะ สำหรับบางท่านอาจจะมองว่าหลวงตามีเครายาว จึงเกิดคำกล่าวขานว่า หลวงตา สมควรจะเป็นพระหรือฤาษีกันแน่ ขอให้ทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ทุกเรื่องราว ย่อมมีสองด้าน ดังเหรียญ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละท่าน ปฏิปทาของหลวงปู่สวง ตราบเท่าที่แสดงให้เราเห็นนั้น นับว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสูงสุด มากกว่าคำเทศเป็นร้อยเป็นพัน หลวงปู่สวง แสดงให้เราเห็นจริง หากผู้ศรัทธา ได้นำเอาท่านเป็นแบบอย่าง แม้ไม่ทั้งหมด แต่นี่ก็เป็นเพียงบางเสี้ยวบางส่วนเท่านั้น ก็นับว่า ก่อให้เกิดความจรรโลงใจ เบาใจ น้อมไปทางนิพพิทายานได้เป็นอย่างดี อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ